นั่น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 
โอ้โห นั่นนั่นนั่นวางนั่น
ตายยังก็คิดเหลือให้
ดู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 โอ้โห
โอ้
นั่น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 
โอ้ปลาคอใหญ่
นั่นนั่น
โอ้ปลาคอใหญ่ โอ้ปลาถือปลาคอใหญ่ เออ เอาใส่กระคู่กันละ ถือปลาคอใหญ่
โอ้โห
โอ้ โอ้
นั่น เป็นได
ไปตายมาสิถือให้กล้องบัดนี้ มึงแม่โอ้แม่กำลังมั่นอยู่
บ่เดี๋ยว
ไว้
กำลังมั่น
ถึกปลาคอใหญ่แล้วก็เอามึงดูเอาคูมึงรูป มันได้ดอกจุหันนี่มันอยู่ป่าหญ้านี่
พื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอล่ะ บ่ได้ลบข้อมูล
โอ้โหโอ้โหมันแนวแล่นไป
ลบข้อมูลบ่ทัน พ่อพ่อพ่ออาทิตย์หนึงพ่อ อาทิตย์ได้เพาะเบิ่งมาก่อนนี่
มา
มันเป็นนั่งเลยสิ
จะเอาสองคลิปบ่
เออ
เออ ได้ลืมแต่บาทนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งลูกสาวมันสิเฮ็ดบาดนี่ อ่าลูกสาวมันสิเฮ็ด มาตากทั้งพี่ตากทั้งพี่ตากทั้งก้นพี่ อ่า
ฮะ ใจ
เออตากทั้งพี่ละ มึงบ่บาด
พี่พี่พี่
ใจ
พี่ให้มันโกนั่นน่ะนะ
ใจ สาม
นั่นสามตัวพุ่น เห็นบ่ ได้สามตัวพุ่น
ไปไปไปลูกละ
นี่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 
ไปหาฟ้าลูกละ
พี่พี่พี่ คุณจับก็สิได้
น่ะ สอง
ได้ได้อีกแล้ว
สอง
ปลาคอบ่
บ่ ปลาตะเพียน ไปลูกละไปหาอีก
เอามาปิ้ง อุ้ย ทั้งปอมปอมทั้งหยังมัน
โอ้โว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 ้สาม
สามได้อีกสาม มึงบ่บาทนี่โมจิบาทนี่ โอ้ย โมจิโมจินั่งกินตมอีหลีเลย ขึ้นไปทั้งขาแม่พุ่น
ได้แล้วได้แล้ว กระป๋องนะ ห่วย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 ปลาคอสิออกได้นี่
บ่ออกดอก โอ้ย จังเป็นหยังเป็นหยังจังเป็นหยังเป็นหยังบาดเลย เอ้า นินจากับโมจิ มึงบ่บาดนี่โอ้ย มึงบ่นินจากับโมจิบาดนี่ เป็นยังไงล่ะ นินจากับโมจิเบิ่งเอาเด้อแต่เด้อ เบิ่งเอาแต่เด้อหมาผู้ใดน่ะ
พี่พี่เอากระป๋องมาพี่นะ พี่พี่พี่เห็นตัวปลาไหม พูนพูนไปเด้อ เอออ้าวเด็ดออก
โอ้ยบ่ได้เด้
เด็ดออกแล้วหัน
จะดิ้งรุดเลย
พี่พี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลิงโอ้จอดจอดจอด
ไหน
พุ่น
ไปใส่แล้ว
เบิ่งจะมันคาบหยังต่อคาบหยังบานนี่ เอา
ไปใส่ระเบิด
พูดสิมาลัดหยังอยู่สวิงนี่บาน
เห็นหมดหลังมันนะ
มาหนองเลิกๆพี่
โอ้ยมันแทงงอมแม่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  นี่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  นี่จะพูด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 
หมาก็สิจับเอาได้บ่
เอาไปคนหน่อย
อาบน้ำให้เด้อมาผู้ใดอาบน้ำให้เด้อ
เออพูนพูนพูนอยู่บ้านข้างหลังนี่เออนี่ละอ้าวนี่ไป เหยียบมันหรือมั้ง
มันคือไหวปันนักมวยเลยฮะ มันคือไหวปันนักมวยเลยฮะ
หนัก สิไปใส่
ปลาคอใหญ่บ่
เออ
เอาเอาไปขังไว้ไปขังไว้ เอาไปปล่อยก็ได้ปล่อยอยู่ถังก็ได้ จังหน่อย <coughs> จังหน่อยมันก็จะเต้นมาหาพ่อนี่แหละ มันจะนั่งภาคอยู่หันบ่ว่าสิว่าแหละ
น่ะ เมื่อย
มันบ่ได้ลมเนาะมันหลด เฮ็ดจะเห็นไหม มันเป็นสันทางที่โป่งโป่ง นั่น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 
ใส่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 
ตอนนั้นมันแล่นลงสวิงตัวน้ำน้ำตัว นี่แหละตัวนึงน่ะ อะไรของมัน
โอ้ยอ่อนซ่อนเด้มือแรงเลย อ่อนซ่อนเด้โมจิกับอันนินจาขี้ตม จะแม่นเพิ่นคักบานนะ จะแม่นเพิ่นคักบานนี่ ให้เล่นตมคักบานเลย บักใหญ่ล่มเลย <coughs> กลับมาทั้งพี่นั่นติล่ะ มาทั้งพี่ อืม
โอ้ปลาคือง่อมล่ะ
ลองเตะมึง ลองเตะมึงดูปลาพุ่นน่ะนั่นนั่น
เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องเข้ามาเนี่ย โอ้แดงน้ำมันยังไหล ง่อมกินล่ะ เป็นตะลังเลย เป็นตามหน่อยต้อง เออ เป็นตำสังกะสี
ปลาดุกมันก็หมนตมอยู่เลย
ไม่บ่สอนคนสอนบ่เคยสอน โอ้ยไปเลย
มันน่ะแล่นลงมาแหละ แล่นลงมาเป็นปีกเป็นหางเลยผม
งมเอาก็ได้เด้นี่
โอ้นกกระย่างขาวจะเจ็บมาลงเนาะมืออื่นเช้า เดี๋ยวจัดการนกกระย่างขาวอยู่
เออยังกะติไปทางไหน พ่อละมั้ง พ่อออกได้จักทีพ่อละบ่
ไปไปพอละ ปุ่นปลาซิวมันเต้นขึ้นมาหอดพี่โอ้ย นี่มันเต้นขึ้นมาเบิด ไปลงหนองลงหนอง
ของก็อยู่
ลงหนอง
อ๋อแต่เยอะขนาด ปลาพอสองตัว แม่ได้ตัวบักง่าย
ลงหนองลงหนอง
อดบ่ได้เนาะ ปลาประคองเก่งมันสิได้ประคองพอดี
ไปพอแล้วข้ามแล้ว
โอ้ของเขาก็เริ่มคิดว่าพ่อแล้วคำแล้วว่าซั่น ขอยกระมวลไว้เนาะบางหนึงหั่น
ก็สั่งมาตักอยู่วางนี่ เห็นอยู่ สองสามตัวปลาคอกับปลาตะเพียน
เห็นปะ เอาถือกล่องให้นะพอ แป๊บนึง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ